เปิดให้จองกล่องสุ่มนะครับ กล่องละแปดร้อยบาทนะครับ ทั้งหมดมียี่สิบกล่องนะครับ รับพระตามนี้เลยนะครับ ใคร ได้เบอร์ไหนก็ได้พระตาม เบอร์พระที่ลงไว้ที่เบอร์นะครับ ตามที่ลงไว้เลยนะ เบอร์ศูนย์ เป็นรูปนะครับ เบอร์เบอร์หนึ่งนี่เป็น เหรียญรุ่นสี่นะฮะตรงนี้ ถ้าเปิดต้องมีสี่พันนะครับ เหรียญรุ่นสี่สภาพสวย จมูกโด่ง เบอร์สามเป็นขุนแผนนะครับ เบอร์ เออเบอร์สองเป็นขุนแผน เบอร์สามเป็นรูป หลังพระพุทธนะครับ เบอร์สี่เป็นรูปหล่อ เบอร์ห้าเป็นเหรียญหกห้า หลังพระพุทธยันคู่ เหรียญหลังยันปีหกสอง เหรียญหนุมานปีหกสี่ นี่เป็นเหรียญ หลังยัน ปีหกห้าพ่นทรายกระไหลทองนะครับ สมเด็จปีห้าเก้า รูปถ่ายสองบาน เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นสี่นะครับ พร้อมกรอบเงิน เหรียญปีห้าสาม หลวงพ่อรวยสององค์นะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยสององค์ทันตัวนะ อันนี้ วัดราชนัดดานะ สมเด็จวัดราชนัดดา หลวงพ่อกวยเสกนะฮะ รูปถ่ายสองบาน รูปถ่ายหกสี่ เหรียญโล่ปีหกสอง เปิดให้จองกล่องละแปดร้อยบาทนะ กล่องละแปดร้อยบาท มียี่สิบกล่องนะครับ แค่เฉพาะหนึ่งสองสามสามชิ้นนี้ก็ ราคาหมื่นหนึ่งแล้วนะ เนี่ยสามชิ้นนี้ ก็เป็นพระหลักนะครับ เปิดยี่สิบกล่องนะครับ สนใจก็ทัก ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ นะ A C A L L V E T E นะครับ แล้วก็ครบ หรือใกล้เคียงครับ เดี๋ยวก็จะทำคลิป สุ่มให้ดูนะครับ ว่าใครได้อะไรบ้างนะ ใครสนใจก็ทักมานะครับ ใครจะร่วมสนุกก็ทักมาเลยครับ สวัสดีครับ